มาจ้ะทุกคน วันนี้จะปลูกดอก อันนี้ดอกบัวดินค่ะทุกคน บัวดิน มีดอกสีชมพูสวยมาก ปลูกประดับไว้หน้าบ้านนี่แหละค่ะทุกคน แต่ก่อนนี่มันเป็นสนามหญ้าค่ะหม่องนี้ บัดนี้แม่คำตันก็เลยปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ ปลูกง่ายๆค่ะ เพราะว่าอันนี้มันปลูกง่ายเนาะ ปลูกเทื่อเดียว ปลูกเทื่อเดียวก็บ่ได้ปลูกอีก เพราะว่าต้นพันธุ์ของเขาจะเป็นหัวเนาะพี่น้อง ก็สิขึ้นเป็นฤดู นี่นะคะ ปลูกเอาไว้ให้มันสวยงามจ้า นี่ ดอกงามงามพี่น้อง ดอกเขา ดอกสวยงามมาก แม่คำตันย้ายมาจากตรงชายคาบ้านนะคะทุกคน เพราะว่าตรงมันอยู่ใต้ชายคาบ้านมันไม่สวย ก็เลยเอาออกมาค่ะทุกคน ปลูกที่เดียว แต่ละปีเขาก็จะขึ้นมา เพราะว่าเขามีลักษณะหัวคือกันกับว่านนะ เวลาปลูกเราก็ใช้หัวของเขานี่แหละค่ะ ลงไป ปลูกง่ายๆเองค่ะทุกคน ดินตรงนี้ก็จะเป็นสนามหญ้า เมื่อก่อนเป็นสนามหญ้า นี่ค่ะ ก็ขยายพันธุ์ ขยายออกมานี่แหละ ใกล้ๆนี่แหละ ไอ้ตรงนี้ก็เอาตรงนี้มาปลูกเลย มันมีหลายอยู่ค่ะ <laughs> ขยายออกมาจ้าทุกคน อันนี้บ่แม่นปลูกกินนะคะ <laughs> ปลูกไว้เพื่อความสวยงามจ้า โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามาปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ เอ